ส้นสูง ความเป็นชายเหนือชายที่ผู้ชายต้องมี fashion เนี้ยเป็นการแบ่งชนชั้นของสมัยกษัตริย์หลุยส์ที่ 14 เพราะในสมัยนั้นน่ะใครใส่ส้นสูงอ่ะเท่ากับว่าสูงกว่ามีอำนาจมากกว่าและเหนือกว่า การที่ใส่ส้นสูงอ่ะมันจะทำให้เดินลำบากเดินยาก มันก็เท่ากับว่าฉันน่ะเป็นผู้ดีฉันน่ะไม่ต้องทำงานเพราะฉันน่ะเดินลำบาก แต่พวก worker ก็คือใส่รองเท้าติดดินทำงานให้มันสะดวก สามารถแบกหามได้จนถึงขั้นมีกฎเลยนะว่ารองเท้าที่เป็นส้นสูงพื้นแดงเนี่ยถ้าใครอ่ะที่ไม่ใช่ชนชั้นสูง หรือเป็นคนชนชั้นปกครองเนี่ยห้ามใส่เด็ดขาดจนกระทั่งศตวรรษที่ 18-19 แนวคิดเรื่องเหตุผล ความเรียบง่าย หรือประโยชน์ใช้สอยเนี่ยก็เข้ามาแทนที่ fashion ที่มันดูฟุ่มเฟือยทำให้ผู้ชายอ่ะก็หันไปใส่รองเท้าที่พื้นติดดินมากขึ้น เพราะมันทำให้เขาอ่ะดูทะมัดทะแมง ดูมีความ practical แล้วดูมีความเป็นสุภาพบุรุษเป็นชายยุคใหม่มากขึ้น และจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยคือในยุค 1940 เมื่อมาริลีนมอนโรเนี่ยเขาเอารองเท้าส้นสูงอ่ะเข้ามาใส่เพื่อทำให้ขาเขาอ่ะดูเรียวยาวสง่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคำนิยามของส้นสูงก็ได้เปลี่ยนไป เป็นความมีเสน่ห์ความเย้ายวน ความเซ็กซี่ ความเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงทุกคนอ่ะอยากจะมี และสื่อ fashion อ่ะก็เข้ามาตอกย้ำอีกว่า item ที่ผู้หญิงควรต้องมีเนี่ยคือรองเท้าส้นสูง เพราะทำให้ผู้หญิงทุกคนอ่ะสูงสวยแบบสาวในอุดมคติ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารองเท้าส้นสูงก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง อย่างเช่นรองเท้าคริสเตียนเลบูแตงเนี่ยก็เป็นส้นสูงพื้นแดงที่สาวๆหลายๆคนทุกคนน่ะต้องการ